บล็อกไปแล้วบล็อกไปสองสามคนแล้วเนี่ยเมื่อกี้
ส่วนหนูนั้นใครไม่โอนเงินหนูก็บล็อกค่ะ
<laughs> โอ้บ้านนี้มันโดดจริง
ใช้ ใช้
ใช่อะไรล่ะคะ มันเป็นหมวกที่เราไป ใส่ให้พี่ๆเขาตอนเย็นเวลาไปรับกลับบ้านเราจะให้เด็กใส่หมวกเพราะว่าเดินมาที่รถมันร้อน แล้วหมวกอันนี้มันดีตรงที่มันมีปิดที่คอด้วยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย คอก็จะไม่ไม่ร้อน เป็นหมวกแบบกัน ยู วี ของญี่ปุ่นนะน่ารัก มีหลายสี มันมีซื้อนะเธอ ซื้อแจกหลานด้วยมีของนารากับณนนท์ด้วย ไอวาอัญญามีครบหมดเลย
แต่หมวกมันแต่หมวกมันดี
ใช่ค่ะหนูว่าพ่อพ่อเขาก็รักแล้วก็ชม
โอ้โอ้โอ้ติดติดติด่
ใช
เอ้าทำไมล่ะลูก
คือบางทีเราก็ชมลูกตามโอกาสที่เหมาะสมเธอเข้าใจไหมมันไม่ใช่หมายความว่าพอเราคิดเอ่ยปากจะชมไอวาอุ้ยไอวาสวยจังเลยลูกแล้วเราต้องรู้สึกผิดกับลูกอีกสามคนที่เหลือแล้วเราก็ต้องเที่ยวไปไล่ชมให้มันครบในทุกครั้ง
เออเออ มันก็ไม่ใช่
มันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมคืออ่ะสมมติไอวามันหันมายิ้มให้เราอุ้ยน่ารักจังเลยจบแล้วไงจบตรงนั้นแล้วฉันไม่ต้องไปคิดเผื่อว่า
ใช่
อุ๊ยแล้วอัญญาล่ะเออมันไม่ใช่ไงแต่ว่าคนที่เขาดูเราอ่ะเขารู้สึกอันเนี้ยเข้าใจ
คนนั้นจะรู้สึกยังไงคนนี้จะรู้สึกยังไง
แต่ว่าขอให้เข้าใจเราเหมือนกันว่า
อุ้ย
ไม่มีหรอกที่เราจะถึงจะบอกว่าเรารักลูกเท่ากันนะก็จะเถียงอีกไม่มีพ่อแม่คนไหนรักลูกเท่ากันเออมันก็อาจจะจริง
อ้ำอ้ำก่อนเร็ว นะ อ้ำเก่งมาก
มันก็อาจจะจริงว่ามันไม่ได้รักลูกเท่ากันถ้ามันเอามาสามารถเอาความรู้สึกมาวัดเป็นตัวเลขได้อะมันก็อาจจะไม่ได้เท่ากันแบบเป๊ะ
อ้ำอ้ำเร็วไอ้วะอ้ำอ้ำ ดูดิเดี๋ยวตกลงมาลูกหนูจะเอาอะไรหนูจะเอาอะไร
ไม่มีขาดตกไปเลยสักจุดทศนิยมเดียวอะไรเงี้ยมันก็คงไม่ขนาดนั้น แต่ว่ามัน
โอ้โหเก่งจังเลย
โหเราอุตส่าห์ตั้งใจลูกมีลูกขนาดนี้แล้วเราจะเอาเขาออกมาเพื่อที่เราจะทำให้เขาดูแตกต่างแตกแยกแล้วก็ไม่รักเขาเพื่ออะไร ถูกไหม แล้วถ้าคุณยังรักลูกเราขนาดนี้เราจะไม่รักลูกหรอมันมันมันจะไปใช่ได้ยังไง สู
เอาอะไรคะ เอาอะไรหุ่นยนต์เหรอ
เพราะสายบล็อก <laughs> สองสาวใส่หมวกจะไปไหนคะใส่เล่นๆ มามีคนทำหนังสือแม่และเด็กโอ้ยทำไม่ได้หรอก <laughs> ไม่รู้จะคุยอะไร มามีหมวกเพจไหนคะของผู้ใหญ่มีไหมของผู้ใหญ่ไม่มีแหละน่าจะมีมีแต่ของเด็กนะชื่อ อะไรวะชิ
เดี๋ยวตกลงมาอ้วน
กูเดี๋ยวนะต้องไปอ่านก่อนชื่อมันแบบชิกูชิกะอะไรสักอย่างนึงอะ ชิกิชุ เดี๋ยวขอหาป้ายชื่อนางก่อน นี่ ชูกิกุชูกิกุนี่เข้าไปดูใน Instagram เขาได้นะ search คำนี้เลยชูกิกุแต่ถ้าเป็นใน Instagram จะเป็นเนี่ยชูกิกุไทยแลนด์